สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Yugioh Master ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck gishki ครับ ตอนนี้ทอยเหรียญแพ้นะครับ แต่ว่าเขาให้เราเริ่มก่อนครับ ซึ่งค่อนข้างน่าแปลกประหลาดนะ เพราะถ้าเกิดเขาเป็นคาชาเนี่ยเขาก็น่าจะอยากเริ่มก่อน แต่ว่า deck เราถ้ามันค่อนข้าง fix อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรามีของนะ มือแรกครับ มีเป็นฉลามนะ มีตัวพิกรรม มีกระจก ห้าพัน ครับ แล้วก็เป็นชีนิ้วโฟกัสครับ ตัวนี้เราก็เริ่มเป็นท่าปกติได้เลยนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราก็ run ไปเรื่อยๆครับมีชีนิ้วด้วยนะ ค่อนข้างจะปลอดภัย ขั้นแรกครับก็โฟกัสเลย search เป็นกิมเน็ตครับ กิมเน็ตสเปรย์ฉลามครับ แล้วเราก็ run ไปเรื่อยๆนะ ฉลาม search ชาโดเอลเอลครับชุบฉลาม ฉลามก็ search เป็นวิชั่น วิชั่นครับ ทิ้ง search แล้วก็ชาโด search เป็นกระจกเก่านะครับ เอามาถือไว้ก่อน เพราะเรามีกระจก ห้าพัน อยู่แล้ว กระจกเก่าก็เผื่อต้องใช้ครับ เผื่อบอแตกเนี่ยจะให้กู้คืนมาได้นะ เป็นกระจกเก่าครับ ตรงนี้ เพราะว่าเรามีเป็น ห้าพัน อยู่ใช่ไหมครับ เราก็ใช้กระจกเก่าไปเลย เพื่อที่จะประหยัด life point นะ เพราะว่าไอ้กระจกเก่ามันไว้แก้บอร์ดได้ก็จริง แต่ว่าถ้าเราเก็บ life เนี่ย เอาไว้ใช้ necro ที่ทีวีมาฝั่งข้ามได้ ก็จะแก้บอร์ดได้แบบ น่าจะดีกว่านะ เอฟเฟกต์ของพิธีกรรมครับ ชุบน้ำหนึ่งตัวสองสองครับ ไปต่อเลย สไป สไปสเปบู บูเซอร์เจ็ต แล้วก็สเปเจ็ตครับ search สตาร์เตอร์ สตาร์เตอร์ครับ สเปเป็นแครอทครับ เหมือนเดิมครับ เรามี negate มอนแล้ว ก็ใช้แครอทเพื่อ negate เวท แล้วก็ลิงก์ต่อครับ เป็นเมลฟี่เพื่อทำ full board นะ กระจกครับ ยัดมาเข้า deck นะ แล้วก็เก็บมอนพิกรรมขึ้นมือ แล้วก็เซตครับ ชี้นิ้ว end phase ครับ โฟกัสนะ รีมูฟเอา illusion มาเซต แล้วก็เป็นเมลฟี่ครับแมว ตรงนี้ครับ บอร์ดจะ full ครับ เพราะห้า full นะ เพราะว่ามี negate เวท negate มอน แล้วก็มีเมลฟี่ช่วย negate มอนได้อีกทีหนึ่ง มีชีนิ้วด้วย แล้วก็สมมติว่าไอตัวพี่กรรมบนสนามครับมันตายไปเนี่ย เราก็ยังมีตัวพี่กรรมบนมือครับ เพื่อที่ใช้ illusion สเปรย์จากมือลงไปได้นะ คอย negate ซ้ำอีก แต่ว่าอย่างที่บอกครับ เขาให้เราเริ่มก่อนครับ แล้วเขาโดนไปขัดเนี่ย แล้วเขายังไม่ยอมแพ้อะแปลว่าแววซวยมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเข้า turn ฝั่งข้ามครับ ดูเลย ใช้หายครับ ตรงนี้ครับเรายังไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ เราเราต้องเก็บแครอทเอาไว้ เพราะเราจะ negate เวทได้แค่ทีเดียวครับ ต้องค่อยๆใช้นะ ถ้าเกิดเป็นมอนเนี่ยครับ จะ negate ไม่คิดเลยนะ เพราะเรา negate มอนได้เยอะมาก โดยเป็นลาวโกเลมครับ อันนี้ย่ำแย่ครับ แย่ยิ่งกว่าไคจูเพราะว่าเขาเอาแครอทเราออก แล้วก็เอาตัวพี่กรรมออกครับ ตรงนี้ครับเรารีบใช้เอลนะครับ เพื่อที่จะดึงแครอทกลับมาก่อน เพื่อรอ negate เวท negate เวท เป็น Preparation ครับ อันนี้ครับน่าจะซวยของจริงเลยนะ เป็นมิโกะครับ ต่อไปนะ เพราะงั้นเราต้องเก็บแครอทครับ เอาไว้ negate เซเลมอนี่นะ เพราะเซเลมอนี่จะสเปรย์มิโกะ ตัวใหญ่ออกมา แล้วก็ จะ search เวทมาครับทำให้เราสู้ต่อยากมากๆนะ search มิโกะครับ แล้วเขาก็ไคจูครับ มือมีทั้งรอโกเลมกับไคจูนะ อันนี้จะยากมากๆครับ แต่ว่า เป้าของเราครับเวลาสู้กับเขาเนี่ยเราก็ต้อง negate เวทให้ได้ครับ ให้ตายยังไงก็ต้อง negate เวทให้ได้ เพราะงั้น มีการลงมอนครับเมลฟี่แมวดีขึ้นมือครับ แล้วก็ลงไปพินนี่ พินนี่สเปรย์ครับ ออกเป็น กระแปงขาวครับ negate อะไรก็ได้หนึ่งที แต่ว่าตรงนี้เราจะ negate เซเลมอนี่ครับ ถ้าเกิดไม่ได้เดือดร้อนมากครับ จะต้อง negate เซเลมอนี่เท่านั้นเลยนะ ฮาปปี้ครับ ตรงนี้เราก็จะเสียชีนิ้วแล้วเราก็จะเสีย illusion ด้วย ของครบมากๆนะ อาจจะเพราะว่าเราให้เขาจั่วสองใช่ไหมแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้มั้ง ก็ ช่างมันครับ เพราะว่าเขาจะพยายามทำทุกอย่างนะเพื่อให้เราใช้กระแปงขาวครับ ตรงนี้เขาต่อด้วย เวทน้ำครับ เวทน้ำเนี่ย อันนี้ยากมากครับ เรารู้ทั้งรู้นะ ว่าเรากำลังจะโดนเซเลมอนี่แน่ๆ แต่ว่า ด้วยความที่เป็นเวทน้ำครับ มันเหมือนบังคับไกลๆนะ ถ้าเกิดเขาดีดปุ๊บ แล้วเขาสเปรย์เป็นมิโกะไฟคู่กับเวทมาเงี้ยเราก็จบเจ๊งเหมือนกัน ยิ่งถ้าเกิดสเปรย์เป็นเขียวเนี่ยหนักเลย เขียวปุ๊บก็จะกันเล็งทุกอย่างนะทำให้สู้ยากมากๆ ก็ต้อง negate ครับทำใจครับ แล้วก็ลุ้นเอาว่าอาจจะไม่ตาย แต่โอกาสน้อยครับเวลาเจอมิโกะ กระแบขาวครับ search search เป็น เนโคมิลเลอร์ครับ เผื่อรอดนะ ถ้ารอดเราได้พลิกบอร์ดได้ เพราะมันเป็นการ tribute ครับ คิดว่ามันไม่น่าจะเล็งเป้านะ ถ้าเกิดเขาตั้งเขียวไว้เงี้ยเราน่าจะ tribute เขียวได้ ต่อให้ไม่ tribute เขียวครับ เรา tribute คนอื่นก็ได้ ตอนนี้ก็ใช้เป็นโอฮิเมะครับ search นะ search เป็น เซเลมอนี่ครับ ตรงนี้ครับจะซวยมากๆนะ เพราะว่าเราตัว negate เซเลมอนี่ที่เราตีมาไว้อะมันไม่อยู่แล้ว แล้วก็เซเลมอนี่ครับ ตรงนี้รับการอย่างเดียวครับทำอะไรไม่ได้นะ แต่มันก็ช่วยไม่ได้ครับเขามีทั้งเราโกเลมนะ มีทั้งไคจูอีก ลำบาก เซเลมอนี่ครับ รีมูฟโม โมเป็นเวทน้ำอีกใบนะ คือแบบโหสุดๆไปเลย คือถ้าเกิดมีน้ำแค่ใบเดียวเราจะรอดได้ครับ แล้วยิ่งอย่างเงี้ยเขาโม่น้ำอีกใบอ่ะ อันนี้แทบจบไปนะ เพราะว่าโอฮิเมะอ่ะมันจะเอาเวทมาเสียบให้มอนที่ถูกต้องได้ ก็เป็น เวทน้ำครับ แปะให้เราโกเลมนะ แล้วก็เอฟเฟกครับ ดีขึ้นมือ สเปรย์เขียวครับ เป็นคู่สุดยอดของเด็กเขานะ แล้วก็เก็บรอโกเลมขึ้นมือได้ด้วย แล้วก็โดนทีบิวซับอีกทีครับ แล้วก็โดนตีนะ แต่ตรงนี้จะหกพันครับ แล้วเดี๋ยวเราโกเลมยิงล้านเลยพันหนึ่ง มันก็ ช่วยไม่ได้ครับ เพราะของเขาเยอะมากๆนะ คือถ้าเกิดเขาขาดใครไปสักคนเนี่ย อาจจะไม่ไม่ได้ดีขนาดนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาถือแค่โกเลม ไม่ได้ถือไคจูไว้เนี่ย บอร์ดเราก็จะไม่เจ๊งขนาดนี้นะ แต่ว่า ช่วยไม่ได้ครับ เข้า turn ก็จั่วนะ แล้วก็ standby phase ครับ เราโกเลมยิงไล่พันหนึ่ง เราเหลือพันหนึ่งพอดีนะ ก็ ช่วยไม่ได้ครับ เลงเชครับ แล้วก็โกเลมครับยิงพันหนึ่ง ก็เวลาเจอ แต่ว่า ไม่ค่อยเจอนะ ตอนแรกที่ให้เขาให้เราเริ่มก่อนเนี้ยก็ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเจอ มิคาโกะนะ เพราะว่าไม่เห็นคนเล่นมิคาโกะเลยเนี่ยเพิ่งเจอตาแรกเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ โอ ที เค นะครับ มันก็ บางทีมันจะเจอนะมันก็ช่วยไม่ได้นะ บอร์ดเราดีแค่ไหนอ่ะเจอขาดนี้มันก็เจ๊งอยู่ดี ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck มิโกะเมื่อกี้นะครับ ก็เท่าที่ดูครับ มันก็สมควรที่จะโดนเพราะเขาใส่ของมาเต็มมากนะ โกเลมสามครับ และไคจูอีกสี่ตัว main deck ครับ มีเป็นแม็กซีนะ เอาไว้หาของเพิ่ม มิโกะไฟ มิโกะเขียว ไม่ได้ใส่มิโกะน้ำนะครับ เพราะว่าคงเป็นแบบเล่นหลังอะถ้าใส่อย่างเงี้ยแปลว่าเน้นเล่นเล่นเริ่มหลังครับ แล้วก็ โอ ที เค เลยนะ โกเลมครับ ไคจูสี่แบบ โอฮิเมะ มีฮาปี้ แล้วก็เป็นเนี่ยครับ Hidden Harmony ครับ ก็คือเป็นตัว confirm เลยว่าเขาจะเริ่มหลังแน่ๆครับ เพราะถ้าเกิดมี Hidden Harmony มันจะ search Double Edged Sword ได้ง่ายๆครับทำให้ โอ ที เค ได้แบบ โอกาสจะสูงมากๆ Preparation ครับ เอาไว้หาโอฮิเมะนะ แล้วก็ระเบิดไคจูครับ เพราะเขาใส่ไคจูสี่หน้านะ เป็น Black Hole ครับ แล้วสเปรย์ไคจูคนละตัว ก็เอาไว้ช่วย โอ ที เค ได้ ไหมูเอ็กต้าครับสองใบ มีพัดด้วย พัดเก่าหนึ่งพัดใหม่สามครับ พอพัดใหม่เวลามันใช้เนี่ยมันจะ search เวทปกติได้ใช่ไหมล่ะ เวทปกติก็คือ Hidden Harmony ครับ Hidden Harmony ก็ search Double Edged Sword โอ ที เค ถัดไปก็เป็น Double Edged Sword เหมือนเดิมนะ เวทไฟครับ ก็สร้างมอนให้ฝั่งข้ามได้ เวทน้ำครับ ก็ที่ดีดและสเปรย์เมื่อกี้ แล้วก็ลอนโดครับ เอาไว้ยึดมอน แล้วก็เวทเขียว แล้วก็เป็น Ceremony ครับสองใบ extra deck ก็ไม่ได้ใช้นะครับ deck นี้เพราะเป็น โอ ที เค เพียวๆนะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck มิคาโกะนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ